ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมผมอยู่ซอยอารีนะครับตามมาเลยนี่นัดผู้โชคดีไว้บอกกล้องเซ็ตไว้เลยรอรู้สึกเขาจะมาแล้วนะฮะทัวร์ลงพุง นี่ไงมาแล้วจริงๆด้วย มาแล้วสวัสดีครับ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 เรียกคุณแม่ดีกว่าเนาะคุณแม่รอนานแล้วใช่ไหมโอ้โหได้มากินแล้วเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ใช่
<laughs> เห็นบอกอยากมากินรายการตี๋อ้วนชวนหิวเหรอ
จ้า
อ๋อลูกชายขอ
เจอจือสีอ้วน
อ๋ออยากเจอตี๋อ้วนโอ้เห็นบอกลูกชายเป็นคนขอมาให้
ค่ะ
อ๋อคุณแม่ชอบกินอะไร
กินปลาก็ได้
กินปลาก็ได้นะอายุเยอะก็กินปลากินอาหารทะเลได้ไหม
ได้
ได้ไหมส่วนลูกชายอยากกินอะไรครับ
เออได้หมดเลยครับ
ได้หมดนะเห็นบอกอยากพาคุณแม่มากินข้าวเหรอ
ครับ ครับ
ทำไมต้องเลือกรายการเราเพราะอะไร
เพราะว่าแม่เขาติดตามรายการนี้มาได้ระยะยาวๆนานแล้วครับ
นานละนาน
นานแล้วชอบดูรายการตี๋อ้วนชวนหิว
แค่ตั้งแต่ไม้ปลดนี่ไม้อะไรอะไร
ครับ
ตั้งแต่ปลดหนี้เลยอ๋อดูทั้งปลดหนี้ดูทั้งตี๋อ้วนชวนหิว
นี่อ่ะ เออ
ครับ
แล้วอยากมากินร้านนี้
ครับ
แล้วก็อยากจะพาแม่มากินข้าว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราทำการตรวจ ATK อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาทั้ง คุณแม่แล้วก็คุณลูกอ่ะให้อิ่มอร่อยเลยวันนี้ผมอยู่ที่ร้านทะเลอารีร้านนี้มีอาหารดีๆเยอะเลยส่วนวันนี้เขาจะให้รับประทานอะไรกันบ้างอยากรู้ไหมครับ
อ่าครับ
เดี๋ยวผมพาไปเจอน้องบิ๊กเจ้าของร้านเขาจะแนะนำว่าวันนี้มีอะไรให้เราทัวร์ลงพุงกันบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับ เจ้าของร้านทะเลอารี ขอยินดีต้อนรับนะครับรายการตี๋อ้วนชวนหิว แล้วก็ผู้โชคดีทุกท่านนะครับที่ได้มารับประทานอาหารที่ร้านของเราครับ ร้านทะเลอารีนะครับเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะครับสไตล์โฮมเมดนะครับเราคัดสรรวัตถุดิบนะครับที่สดแล้วก็สะอาดนะครับแล้วก็ปรุงอย่างเข้มข้นนะครับเมนูแนะนำที่อยากจะแนะนำทุกท่านนะครับเมื่อมาทานที่ร้านหรือว่าสั่ง Delivery นะครับก็คือปลากระพงทอดราดน้ำปลานะครับกุ้งแชบ๊วยคั่วพริกเกลือนะครับชุดทะเลเผานะครับชุดกุ้งเผานะครับรวมไปถึงข้าวผัดโคตรปูนะครับแล้วก็เมนูจานเดียวก็จะมีพวกข้าวปูกุ้งพริกขี้หนูสวนไข่ข้นนะครับเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะครับแล้วก็มั่นใจว่าทุกคนจะต้องชอบในรสชาติของเราแน่นอนครับ
เราอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วคุณผู้ชมร้านนี้เป็นอาหารทะเลนะแล้วตั้งใจทำทุกจานเลยนะครับนี่มาทานได้ถูกใจไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
เอาสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะฮะ คุณอะไรฮะคุณตี
ตีครับ
คุณตีชื่อเหมือนผมเลยนะคุณตีนะฮะ
ครับ
อันนี้คุณแม่ชื่ออะไรครับ คุณแม่วันดีอ่ะคุณแม่มา นี่เลยเดี๋ยวผมตักให้นี่ทิชชู่วางไว้ข้างนอกคุณแม่กินอะไรข้าวผัดปูก่อนเนาะ เป็นไงคุณตีวันนี้พาแม่มาทานรู้สึกไงบ้างเห็นดูปลื้มปิ่ม
ครับ
ปลื้มใจไหม
เยี่ยมปลื้มครับ
ปลื้มใจเอาจานมาเลยปลื้มใจนี่ เป็นไงพาแม่มาทานรู้สึกไงบ้าง
ครับ ได้ออกทีวีแล้วครับ
โอ้ยสำคัญคือได้ออกทีวีกินข้าวออกทีวีเนาะรายการนี้เนาะกินข้าวด้วยออกทีวีด้วย อยากจะทานแบบนี้ไม่ยากเลยรายการเราของจริงนะครับคุณผู้ชมสามารถสมัครได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับง่ายๆครับกติกาของเราที่บ้านมีถังเวิลด์แก๊สไหม ถ่ายรูปเลยไปนั่งข้างถังเวิลด์แก๊สถ่ายรูปมาเลยจ้าเอ๋แชะแล้วส่งเข้ามาเลยครับแล้วบอกมาเลยว่าคุณอยากกินอะไรจัดได้เราจัดให้ของจริงใช่ไหม จริงมากเลยเอามาเอาน้ำไหมนี่น้ำอยู่นี่นะ น้ำอยู่นี่นะ กินเยอะๆนะค่อยๆกินไปคุณผู้ชมคนสูงอายุต้องค่อยๆกินจะรีบไม่ได้ ในระหว่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปมอบถังแก๊ส1ถังให้กับร้านทะเลอารีก่อนเอาไว้ใช้ในร้านเวิลด์แก๊สก็มอบให้เลยนะครับแบบฟรีๆแล้วถ้าเกิดใครอยากสั่งแก๊สแถวย่านนี้นะครับเดี๋ยวมาดูครับสั่งได้เรามีร้านไทยแก๊สในย่านนี้ด้วยแนะนำให้ด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยดีใจนะครับที่เจอนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยทานเยอะๆนะครับทานเยอะๆนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณรายการด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิวร่วมสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊ส ขอขอบคุณโรงแรมกรีนเรสซิเดนต์อยุธยา วันนี้ขอบคุณน้องบิ๊กนะครับเจ้าของร้านทะเลอารีมากเลยนะครับที่ให้ผู้โชคดีของรายการเราเนี่ยได้มาอิ่มอร่อยกันนะครับถ้าเกิดผู้ชมดูแล้วอยากจะทานอาหารร้านนี้ร้านอยู่ตรงไหนแนะนำหน่อยครับ
ครับผมเรียนเชิญนะครับทะเลอารีนะครับอารีซอย1นะครับผมเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับแล้วก็ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับมาที่ร้านหรือว่าสั่ง Delivery ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับคุณผู้ชมมากินที่ร้านก็ได้สั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะครับวันนี้นะครับรายการตี๋อ้วนชวนหิวร่วมกับเวิลด์แก๊สนะครับก็ขอมอบแก๊สบรรจุ 15 กิโลให้ทางร้าน 1 ถังเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณเวิลด์แก๊สนะครับ WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊สมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่อยู่แถวนี้ซอยอารีหรือพหลโยธินใกล้เคียงหรือร้านค้าใดๆก็ตามร้านอาหารนะครับสามารถสั่งเวิลด์แก๊สได้ผ่านร้านไทยแก๊สช็อปสาขา 7พหลโยธินได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเขามาส่งถึงบ้านเหมือนมาส่งที่ร้านแบบนี้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทางร้านทะเลอารีมากนะครับขอบคุณมากคร
ครับผมขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราจะไปกินที่ไหนติดตามนะครับในช่วงทัวร์ลงพุงครับ